ก็แอดมิดไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังเพื่อจะได้ ให้คนที่อาจจะเจอแต้วใน เมื่อวานหรือว่าอะไรอย่างนี้แบบว่าได้ระวังตัวนะคะ ก็ เมื่อวานเนี่ยแต้วได้ไปเจอมะตูม เพราะว่าทำงานด้วยกันนะคะ เป็นการไลฟ์ของแบรนด์ MCM Thailand นะคะไลฟ์ด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันเริ่มอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกันตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มีการแบบว่า ถอดแมสอยู่ในห้องด้วยกันทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ ยังพูดเล่นกันอยู่เลยว่าแบบอุ๊ยในวงการใครจะติดคนแรกอะไรอย่างงี้ แล้วก็ทำงานด้วยกัน ซึ่งตลอดการทำงานหลังจากออกมาจากห้องแต่งตัวก็มีการใส่แมสอย่างที่เห็น แล้วก็ใส่เฟสชิลด์นะคะ เหมือนในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปกติไม่มีอะไร แล้วก็หลังจากนั้นแต้วก็ได้ ไปประชุมอีกงานหนึ่งนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ตรงกลับบ้าน ซึ่ง ก็ไม่ได้มีอะไร ก็พอถึงบ้านปุ๊บก็เลยได้มีการแบบมะตูมก็โทรมา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างกังวลใจ เพราะเขาเพิ่งได้ข่าวจากเพื่อนมาว่าเพื่อนติดโควิดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีการใกล้ชิดกับเพื่อนคนนี้เมื่อ 9 วันที่แล้ว แล้วก็มะตูมก็เลยตั้งใจจะไปตรวจ เลยในทันที ซึ่งมะตูมได้ตรวจในเมื่อคืนของวันนี้วันที่ 20 ใช่ไหมคะ มะตูมก็ไปตรวจตั้งแต่คืนวันที่ 19 ถูกไหม วันนี้คือวันที่ 20 ถูกไหม 21 2 3 ถูก เอ๊ะ 4 ถูกปะ วันนี้วันที่ 20 <laughs> แล้วก็มะตูมก็ไปตรวจตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ ไปตั้งตรวจตั้งแต่คืนเมื่อวาน แล้วก็ผลก็น่าจะได้ประมาณวันนี้ ซึ่ง แต้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต้วก็ได้แบบว่าแยก คือปกติจะนอนกับคุณแม่ แต่ว่าพอรู้ข่าวก็แยกกันนอนกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็ วันเช้าวันนี้ค่ะ ประมาณสัก 10 โมงค่ะ แต้วก็ได้ไปตรวจ ที่โรงพยาบาลรามคำแหงเป็นแบบ drive thru ค่ะ ก็ไปสวอปจมูกกับปากมานะคะ เรียบร้อยไปตรวจมาแล้วนะคะ แล้วก็ผลก็ออกภายในประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ก็ผลออกมาว่าเป็น negative นะคะ แต่ว่า ทีนี้มันก็ได้มีการปรึกษาคุณหมอหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ ทราบว่า อาจจะติดก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะในการฟักตัวประมาณ 4-5 วันอะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้ที่จะทำให้ตรวจเชื้อยังไม่เจอ ก็เลย พอ ผลออกมาก่อนว่าแต้วเป็นลบแต้วก็บอกมะตูมซึ่งมะตูมก็ยังรอผลอยู่อะไรอย่างนี้ก็พอล่าสุดพอทราบว่ามะตูมตรวจเป็นบวกปุ๊บก็เลยทีนี้ก็เลยต้องทำการกักตัวนะคะจริงๆพรุ่งนี้ต้องมีการถ่ายละครค่ะก็ได้บอกกองละครเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ต้องกักตัวตั้งแต่วันนี้ไปอีก14วันนะคะแล้วก็อาจจะไปสวอปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่คิดว่าเชื้อน่าจะฟักตัวแล้วก็อีกประมาณสัก5วันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในระหว่างนี้ก็แยกกันอยู่กับทุกคนในบ้านนะคะก็ได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วก็คือสามารถจะควอรันทีนที่บ้านได้นะคะแล้วก็ แต่ว่าก็ต้องแยกใช้ห้องน้ำกับทุกคนก็คืออยู่ในพื้นที่ของเราเองอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ อีก5วันก็ไปตรวจค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มะตูมด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ ทุกๆคนที่อาจจะเห็นว่าแต้วได้ไปพบปะมาก็ คิดว่า ไม่ได้มีใครที่เสี่ยงที่แบบ จะส่งผลกระทบเลยนะคะก็ ยังไงเพราะว่าล่าสุดที่เต้าเจอมะตูมเต้าไปประชุมแล้วเต้าก็ได้แจ้งกับกลุ่มคนเหล่านั้นเรียบร้อยแล้วว่าคุณเป็นผู้เสี่ยงต่ำในวงที่2เราเป็นวงแรกเนาะ ก็ได้แจ้งทุกคนไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็เขาก็ทุกคนก็จะไปทำหน้าที่ในการ ระวังตัวเองนะคะแล้วก็สังเกตอาการ14วันในขณะที่แต้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ <laughs> คิดว่าคาดว่าจะไม่ติดนะคะแล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ เราไม่รู้จริงๆค่ะว่า จะมาตอนไหนยังไงก็ระวังให้เป็นพิเศษนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รู้สึก